มาเจริญธรรม ญาติโยม มีอยู่สองคน <laughs> วันพระกะ <coughs> มื้อนี้มื้อแฮมสิบห้าค่ำ เดือนอย่างนั้นเดือนสี่เนาะ เดือนสี่ดับ ขณะนี้ฝนก็กำลังตกลิ้นปอกแปก นะอากาศครึ้ม ก็เฮามา ปฏิบัติธรรมเนาะ มาบำเพ็ญธรรมะ ปฏิบัติธรรม ก็เป็นคำ ตรงๆอยู่แล้วว่า ธรรมมีหยัง ปฏิบัติธรรมกับปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า นะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระธรรม ว่าพระธรรมก็คือ คำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเพิ่นก็ มีเมตตา <coughs> มีเมตตาแก่ มนุษย์โลก นะ เผยแผ่คำสอนไว้ เพื่อให้มนุษย์โลกใบนี้เนี่ย บ่ทุกข์หลายสินะ บ่ทุกข์หลายหรือว่าผู้มีบารมีหลาย ก็เบิดทุกข์เบิดกิเลสพุ่นละ ผู้เพิ่นเบิดทุกข์ก็คือผู้เพิ่นเบิดกิเลส ทุกข์มี ง่ายๆมีอยู่ ที่พระมหาสมณเจ้าเพิ่นรวบรวมไว้ก็มีอยู่ สิบประการ นะ ทุกข์ ทุกข์ที่หลีกเลี่ยงได้ ทุกข์ที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ นะทุกข์สิบประการเนี่ย ทุกข์หลีกเลี่ยงได้ก็ เป็นทุกข์ จัง ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ อันนี้ก็ ไปบรรเทาซะ นะก็ก็เบิดไป เดี๋ยวก็ปวดมาอีกแล้ว <laughs> ธรรมดาธรรมชาติคนบ่ หิวอาหารนี่สิเนาะ หิวน้ำเนี่ยทุกเหล่านี้ก็ บรรเทาไปนะเป็นไปตามธรรมชาติของ สัตว์ของสิ่งมีชีวิต นะ เอิ้นว่าทุกข์ที่ หนีบ่ม่ม นะ แต่ว่าคันผู้รู้ผู้เข้าใจแล้วก็ บรรเทาไปบำบัดไป นะทุกข์เลี่ยงบ่ได้ ทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ทุกข์ต้องแสวงหาอาหาร นะ ทุกข์เกิดจากวิบากกรรม วิบากกรรมเพิ่นก็จัดเข้ามาในทุกข์ แต่ว่าทุกข์วิบากกรรมเพิ่นว่าเป็นทุกข์หนีบ่ม่ม หนีบ่ม้มแปลว่า คันผู้ใดได้รับวิบาก เจอวิบาก ก็ต้องชดใช้ นะ คันจังตัวอย่างนักหนาก็จังพระโมคคัลลานะก็ใช้ด้วยชีวิตเลย หรือว่า อันนั้นคือตัวอย่างหรือแม้แต่ จังท่าน พระองคุลิมานจังซี่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่มีไว้ในพระไตรปิฎกชัดเจนแม้แต่พุทธเจ้าเอง พุทธเจ้าก็ตรัสว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่นบ่ผู้ใดศึกษาประวัติ พุทธเจ้าเพิ่น ญาติเพิ่นน่ะทะเลาะกัน แย่งน้ำ แย่งน้ำเฮ็ดนา ซื้อแม่น้ำโลหินี แย่งน้ำเฮ็ดนา พุทธเจ้าเพิ่นก็ห้ามบ่ฟังอ่ะ ญาติทะเลาะกันนี่นี่ขนาดพุทธเจ้านะ บารมีบ่ธรรมดาแม่นบ่ ผู้ใดก็ต้องฟังต้องเชื่อ แต่ว่า ยังห้ามบ่ได้ ห้ามญาติทะเลาะกันบ่ได้ พุทธเจ้าปวดหัว เออเนาะ ก็น่าประหลาดนะ พุทธเจ้าปวดหัว นะซึ่งซึ่งมัน มันบ่เป็นเรื่องที่ว่าระดับพระพุทธเจ้าจะต้อง ปวดหัวนำเรื่องส่ำนี้ นะ นั่นบ่แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่เป็นอย่างเสีย เพราะว่า เพิ่นเกิดอยู่ชาติหนึ่งเนี่ย เพิ่นเป็นลูกเป็นหลานชาวประมง เป็นลูกเป็นหลานชาวประมงแล้วก็ เอ่อ ไปเห็นพี่เห็นญาติเห็นพี่เห็นน้องนี่นะหาปลามาได้ หาปลามาได้ก็ฆ่าปลานำมันละฆ่าปลาแจงกินออมกินต้มกินเนี่ย ดีใจอะนะเห็นหาปลามาได้แล้วฆ่าเห็น อ่า พี่ป้านาอาก็ของนี่ก็ของเป็นเล็กน้อยเป็นลูกเป็นหลาน เห็น พี่ป้านาอาฆ่าปลาแล้วดีใจ เพิ่นว่าแค่นี่นี่ฟังซ้ำนี่มันน่าน่ากลัวมากเลยนะก็การฆ่าสัตว์นี่เนาะ แค่ดีใจเขาบ่ได้ฆ่าเองเด้แต่เห็นคนอื่นฆ่าแล้วดีใจ แต่เป็นญาติพี่น้องอะฆ่าดีใจเพิ่นบอกว่า ด้วยวิบากอันนั้นล่ะ เฮ็ดให้ญาติของเพิ่นทะเลาะกันเนี่ย เพิ่นปวดหัว แหมอ่านอ่านเรื่องนี้แล้วคือ คือมันเป็นตัวอย่างอันนึงที่พระพุทธเจ้าเป็นอย่างเพิ่นจังบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เพิ่นบันทึกไว้เพื่อให้เห็นว่า ทุกข์ จังทุกข์จากกรรมวิบากเนี่ย ที่ คำว่าวิบากแปลว่าผลของการกระทำหรือผลของกรรมนี่เนาะ ซึ่งคันผู้ใดได้รับเนี่ย คันรุนแรงก็ถึงขั้นชีวิตคันบ่รุนแรงก็จังพุทธเจ้า ก็บ่ถือว่ารุนแรง แต่ก็ยังได้ใส่ก็คือปวดหัว หรือแม้แต่วิบากของตระกูลสักยะจังซี่แม่นบ่ นะที่ ว่าไปพุทธเจ้าก็มีบารมีนะ ทัพทั้งทัพเนี่ย วิทูธพายกทัพไปเนี่ย สิไปฆ่า ฆ่าไผก็บ่ฆ่าละฆ่าตระกูลของพุทธเจ้าล่ะ ญาติพี่น้องนะแขนเมืองกบิลพัสหลาย นะ ก็สิไปฆ่า พุทธเจ้าพุทธเจ้าเนี่ย ไปนั่งขวางทางกองทัพ ไปนั่งขวางทางกองทัพเนี่ย สามครั้ง ครั้งที่หนึ่งวิทูธพายกไปเห็นผู้เจ้านั่งขวางทางก็ลงจากรถไปกราบ <laughs> ไปไหว้ พุทธเจ้าก็สอนอ้าวยกทัพกลับ นะ บอกว่า คือพระพุทธเจ้าเป็นนางเป็นปริศนาธรรมมากเลยนั่งอยู่ห่มไม้ แต่นั่งอยู่ห่มไม้ แล้วเพิ่นบ่อยู่เพิ่นนั่งใต้ต้นไม้ แต่เพิ่นบ่นั่ง มองที่เงาไม้ เงาของต้นไม้เนี่ยทับแสงแดดบังให้ลมเย็นเนี่ยเพิ่นบ่นั่ง เพิ่นไปนั่งให้แสงแดดถือ วิทูธภาก็ถามว่าเอ้าเป็นหยังอ่ะพระพุทธองค์คือบ่นั่ง นั่งใต้ห่มไม้คือบ่นั่งให้เงาไม้ บังแสงแดดให้ว่าซั่นพุทธเจ้าเว้า ก็เว้าก็สอนล่ะ ซื่อว่าลมเงาของญาติเนี่ย จังใดมันก็มีความร่มเย็นเหมือนกับว่าพุทธเจ้าก็บอกว่า อย่าไปฆ่าไปทำลายญาติเถาะละอาฆาตพยาบาทอีหยังซะ ก็บ่รู้เพิ่นเว้าหยังนะแต่บันทึกในพระไตรปิฎกบันทึกแนวนั้น อ้าวครั้งที่สองยกทัพกับครั้งที่สาม พุทธเจ้าก็ไปนั่งขวางอีก โอ้โหสุดยอด อ้าววิทูธภะกลับอีก ยกไปครั้งที่สี่ พอวิทูธภะนี่แค้นหลาย พยาบาท ในตระกูลสักกายะหลาย ครั้งที่สี่นี่พระพุทธเจ้าตรวจญาณเลย ยังญาณเบิ่งเลยว่ามันเกิดได้ยังขึ้นนี่ ปกติพุทธเจ้าขวางสามเทียมควรอยู่ได้มันบ่ บ่ควรเฮ็ดอีกแล้วนะ บ่ควรไป ครั้งที่สาม ผ่านไปครั้งที่สี่ยังมาอีกอ้าว ก็ตรวจเอาตระกูลสักกายะนี่มีวิบากหนักหลาย นะวิบากหนักหลายเพราะว่า ชาติปางก่อนนู่น คนที่เกิดอยู่ในเมือง กบิลพัสเด้นี่ เป็นคน บ่ดีอ่ะ ไปปล่อยยาพิษลงในแม่น้ำ ไปปล่อยยาพิษนี่ลงในแม่น้ำ แล้วน้ำไหลไปฮอดไสเนี่ย ปล่อยยาพิษลงในแม่น้ำไม่ว่าน้ำไหลไปฮอดไสปลาตายไปฮอดหันสัตว์ที่ลงมาดื่มกินน้ำตายตลอดเส้นทาง โอ้โห โคตรร้ายอีดีนะ ว่าไปก็ได้คน ปล่อยสารพิษลงในน้ำนี่เนาะ พุทธเจ้าตรวจญาณ ยังญาณระลึกอดีตชาติของ คนเมืองกบิลพัสได้ยังสั่นบอกโอ้วิบากนักปานนี้ สมบ่หามบ่ฟังแล้ว เพิ่นก็ปล่อยเลยครั้งที่สี่เพิ่นบ่ไปเลยปล่อย วิทูปภาก็ไปฆ่าล้างเบิด ตระกูลเลยก็มีผู้รอดอยู่ มีผู้รอดก็เป็น อาตมาจื่อเรื่องเล่าบ่ได้ผู้รอดนั่นก็คือผู้ที่บ่มีวิบากร่วม บ่ได้ร่วมกับ บ่ได้ทำลาย กับวิบากก็รอด บางเตี่ย นี่เพิ่นจึงบอกว่าทุกข์เกิดจากวิบากกรรมเนี่ย เป็นทุกข์ที่เลี่ยงบ่ได้ มีแต่ว่าสิสิหนักสิเบา เพิ่นก็เลยให้สำรวมว่า คันจังใดก็ ให้เป็นผู้ ปฏิบัติในศีล ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็น เป็นศีลข้อที่ลดวิบากมาก อ่า มันบ่แม่นตารับทางกายเด้ อาตมา มื้อเช้าอาตมายังเว้า เอ่อ มันก็แปลกนะโยมโมโหเป็น เฒ่ามาแล้วเป็นไปทั่ว อ้าปากหาวซื่อๆ <laughs> ข้างกระไตดังก๊อก มีผู้ใดก็เป็นอ้าปากหาวเนี่ย ข้างกระไตดังก๊อก บาดนี้ยำไม่ยังเคี้ยวยังดังก๊อดก๊อดก๊อด อ้าปากแห้งนี่ปวดแป๊บโหลดตรงกรามนี่นะ เออเอาเป็นเข้าไป อาตมาไปเบิ่งในคลิปเขาไปถามหมอ หมอบอกว่าบางคนเป็นหนักนะอาตมายังบ่ทันเป็นหนักปานนั้นแล้วก็บ่คิดว่าคันมันมีวิบากมันสิหนักปานนั้นบ่ เป็นจังไดบางคนนี่อ้าปากค้างเลยไปหาหมอคืออ้าปากตลอดเวลาย่างไปหาหมอก็อ้าปากโจโลโจโลไปนะโยม <laughs> ก็คิดเบิ่งนะย่างหาหมอก็อ้าปาก อ้าปากไปตลอดเลยอ่ะงับปากลงบ่ได้ นี่นี่คนคนจังซี่หนักหนักมากนะ แล้วมีมีคนเป็นจังซี่ด้วยนะหมอว่านะ บางคนหนักหลายต้องผ่าตัด อาตมาคือที่ว่าเออ เดี๋ยวจักมื้อนึงได้อ้าปากค้างจะบ่ แต่ว่า คิดไปเด้คิดพ่อใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลา ปลาดุกปลาช่อน ปลาขาวตัวใหญ่ๆเนาะ เอ่อเวลามันกินเบ็ดแล้วมันอ้าปากโอ้ยปากมันฉีกนะ แล้วเฮาปลดเบ็ดออกจากปากมันเนี่ยปากฉีกลิ้นขาดออกมา โอ้ย ชีวิต อ้าปากก็สั่นแล้วเนาะขันโตมันดิ้นหลุด อาตมายัง ซุมื้อเนี่ยนั่งคิด จังกบจังซี่เนาะมันดิ้นหลุดเบ็ดเข้าไปเนี่ย มันหลุดไปเนี่ย โยมลองคิดเบิ่งนะว่าปากมันสิขีกส่ำใดปากมันสิเป็นแผลส่ำใด นะปากนั่นเนี่ยปากกบปากปลาเนี่ยนะมันสิเป็นแผลส่ำใด แล้วจักมือจักเว้นมันจังสิกินอาหารได้ปกติ เพราะนั้น แต่กี้ปากเปื่อยบ่อยๆ <laughs> ปากเปื่อยดูอีหลี ซุมื้อนี่ก็เป็นนานๆก็เป็นมาที่ ปากเปื่อยบ่อยมาก ก็คิดจังซี่ล่ะก็คิดแล้วก็สบายใจว่าโอ้ยเฮาแหม ใส่เบ็ดมาเยอะปลาปากขาด เบ็ดเกาะปากปลา ปากกบนี่โอ้ยกบบางตัวปอดออกมาเลย อันนี้ยังปอดบ่ทันได้ออกดอก <laughs> โอ้ยอย่าสิออกปานนั้นเนาะ แต่ว่าถ้ามันมีวิบากอีหลีมันก็บ่ม่มเด้ คนเฮา นี่ นี่เว้าถึงว่าทุกข์สิบประการนี่บ่ได้เลี่ยงไว้ ก็เลี่ยงก็สิมาอ่านอยู่เดี๋ยวเด้อ คนจักหน่อยหนึ่งสิพอบ่เนี่ย นะฮะ ทุกข์สิบประการนี่เนาะ อ่านให้ฟังให้เบิดๆก็ดีคือกันนะ ญาติโยมเนี่ยทุกข์ พิมพ์ก่อนเอามาเลยเนี่ย ทุกข์สิบประการ นะ อันนี้เพิ่น รวบรวมไว้เพื่อให้ แยกแยะให้ชัดว่า ทุกข์ ทุกข์อีหยังที่มันเป็นทุกข์หลีกเลี่ยงได้ ทุกข์อีหยังที่มันเป็นทุกข์ เลี่ยงบ่ได้ นะ แล้วทุกข์อีหยังที่มันเป็นทุกข์เพราะว่า กิเลสทุกข์เพราะกิเลสเนี่ย ผู้ปฏิบัติ ที่เนี่ยจังเฮาเนี่ย ที่เฮามาสู่อยู่เนี่ยเฮามาสู่ เพื่อสู่กับทุกข์ ต้องจับประเด็นให้ชัดว่า ทุกข์เพราะกิเลส ส่วนทุกข์หนาวทุกข์ร้อน นะอากาศร้อนอากาศเย็น นะหิวข้าวอยากเข้าห้องน้ำอยากอุจจาระอยากปัสสาวะ ทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์เพราะพยาธิทุกข์จังซี่ก็ เลี่ยงได้บ่ หลวงพ่อว่าเลี่ยงได้บ่หลวงพ่อฝากะ เลี่ยงบ่ได้แม่นบ่โอ้ยบ่อยากไข้เด้บ่อยากป่วยเด้เห็นบ่ บ่มีผู้เลี่ยงได้เด้ แต่ว่าผู้มีวิบากดีก็อาจสิบ่ป่วยหลาย บางบ่กี่มื้ออาตมาฟังพ่อครูเทศน์เพิ่นไอ เพิ่นบอกว่าเอ้าอาตมาก็สิตายย้อนอันนี้ละว่าซั่นเพิ่นว่า ตายย้อนไอนี่ละว่าซั่น มันใส่เสียงหลายว่าซั่น อาตมาเคยได้ยินเพิ่นเทศน์นานโดนแล้วโอ้หลายสิบปีแล้ว เพิ่นเว้าว่าพระพุทธเจ้าก็ อาเจียนเป็นเลือดพระสารีบุตรก็โรคเดียวกันอาเจียนเป็นเลือด เพิ่นเว้าว่าโรคเว้าหลายว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นเป็นนักสอนเด้ผู้เจ้าก็สอนพระสารีบุตรก็โอ้นักสอนนักเผยแผ่ นะ กะพยาธิทุกข์ก็เลี่ยงบ่ได้เกิดแก่เจ็บตาย อ่านดีกว่าเนาะ นะว่า ทุกข์สิบประเภท สภาวะทุกข์ทุกข์ประจำสังขารคือเกิดแก่เจ็บ และตาย อันนี้ทุกข์อันนี้เลี่ยงบ่ได้ นะเกิดมา เลี่ยงเกิดบ่ได้ ยกเว้นว่า อันนี้เขาเรียนธรรมะกับพ่อครูโพธิลักษณ์เนาะยกเว้นว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรม บรรลุอรหันต์แล้วขันบ่อยากมาต่อภพต่อภูมิบำเพ็ญโพธิสัตว์ต่อ กับปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเลยดับจบ แต่ขันผู้สิมาบำเพ็ญบารมี อันนั้นก็เป็นเรื่อง ของเพิ่น นะก็บ่ต้องไปยากกับเพิ่นแล้ว เพราะนั้น ขันว่าธรรมดาเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย เอ่อเลี่ยงบ่ได้ดอกเกิดก็ต้องแก่ ขันบ่แก่ก็ตายก่อนแก่ก็ <laughs> ว่าไปทีละเนาะตายก่อนแก่อุบัติเหตุเพศภัยยังก็ว่าไป แต่ว่าสภาวะทุกข์ทุกข์อันเกิดจาก เกิดแก่เจ็บตาย นะ ที่นี่ข้อที่สองนี่ปกิณกะทุกข์ทุกจรคือโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส ทุกข์เกิดจากหยังนี่ทุกข์เกิดจาก โสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสเศร้าโศกเสียใจ นะ จังญาติที่ฮักตายไป นะเสีย อ่าอีหยังเนี่ยล่ะ เอิ้นว่าเกิด โทมนัสเกิดเสียอกเสียใจโสกะปริเทวะนี่ก็ชัดๆอยู่แล้วโทมนัส โทมนัสคือทุกข์ใจแม่นบ่อุปายาส ก็เว้าง่ายโดยรวมว่าทุกข์ทางใจเนี่ย เกิดทุกข์ทางใจขึ้นนี่แต่ว่าทุกข์อันนี้เนี่ยอีหลีแล้วคันผู้ มีภูมิรู้เข้าใจปฏิบัติธรรมเนี่ย ทุกข์อันนี้มันก็ลดลงได้บางคนนี่บ่ทุกข์เลย พอตายแม่ตายบ่ทุกข์บ่ทุกข์บ่แม่นว่าบ่อันนี้เด้ แต่ว่ามันรู้ มันรู้ว่าเออเนี่ยมันก็เป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติแต่ว่าถ้าสมมติว่า โอ้ลูกหลานเฮากำลังหนาฮักหนาสั่ง ลูกเต้ากำลัง อ่า คือบ่ได้ตั้งโตตั้งใจเลยไปอุบัติเหตุเปี้ยงได้ยินข่าวว่าตายนี่บางคนช็อก เสียใจคิดฮอดคิดถึง ทุกเหล่านี้เนี่ย สิบ่เกิดได้ก็ผู้เข้าใจธรรมะสูงส่งอีหลีผู้ปฏิบัติธรรม ผู้เข้าใจชีวิตอันนี้ก็บ่เป็นคนธรรมดาล่ะคันสิบ่ทุกข์จากเรื่องเหล่านี้นะ นะฮะบ่เป็นคนธรรมดาดอก นะต้องเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมได้สูงโอ้ นะ สัมพโสดาบันเนี่ยมีตัวอย่างเหมือนบ่ พระโสดาบันนางวิสาขาเนี่ยหลานตาย หายไปหาพุทธเจ้าจนว่า หายไปคือทุกข์เพราะหลานตายไปเว้ากับพุทธเจ้า ทุกข์หลายนะ แล้วก็เว้าเลยเลยว่าหลานผู้นี้ดีมากว่าซั่น สิมาวัดมาว่านี่ซอยเฮ็ดน้ำปานะซอยถือน้ำปานะซอยหิ้วของซอยคือ คือเป็นหลานที่ดีมาก เราตายโดยกระทันหัน นางวิสาขานี่ขึ้นฮอดหลายไปหาพุทธเจ้าหายเลย เนี่ยนางวิสาขาเป็นพระอริยะเบื้องต้นละเด้โสดาบันละแต่ยัง ฮ้องไห้กับหลานหลานตายบ่แม่นลูกสำนักหลาน หัก เห็นบ่ นั่นนะ เนี่ยคัน เว้าไปว่าคันยัง ปฏิบัติธรรมยังระดับเบื้องต้นอยู่เนี่ย ทุกข์จังสี่มันก็ยังบ่ม่มหรอก มันก็ยังมีทุกข์มีหยังอยู่ นิพัทธทุกข์ข้อที่สามทุกข์เนืองนิดคือหนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ ไอ้ทุกข์จังซี่ กะแช่บำบัดบรรเทา นั่นนะหิว กะกินเนาะหิวกระหายหนาวร้อน ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะแปลว่าทุกข์เหล่านี้เนี่ย สัตว์บุคคล ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่สิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะคนเฮานี่เนาะปวดอุจจาระก็ไปอุจจาระออก อ้าวมันก็ผ่านไปทุกตอนนี้ เดี๋ยวมันก็อุจจาระอีก <laughs> ก็แปลว่ามันเป็นภาระชีวิตมันเป็นนิพัทธทุกข์ ทุกเนืองนิดคือหนาวร้อนเนี่ยอยู่ประเทศหนาวตอนนี้ เขารบกัน เขารบกันแล้วเขาก็สิบ่ขายก๊าซขายน้ำมันให้กันเพื่อมาทำความร้อน บ้านเขาต้องทำความร้อนเด้บ้านเฮานี่ทำความเย็น นะทุกทุกตายเลยเด้หนาวอ่ะ หนาวตายได้นะ มันก็หนาว นี่นิพัทธทุกข์ทุกเนืองนิดคือหนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ เป็นทุกข์ที่แค่บำบัดบรรเทาขันหนาวก็เนี่ยอยู่ฮีตเตอร์ ขันร้อนก็อยู่ห้องแอร์ นะปวดอุจจาระก็ไปถ่ายอุจจาระออก อ้าวมันก็เศร้าทุกข์ตอนนั้น เดี๋ยวก็ปวดอีกก็ยังทุกข์เนืองนิด แปลว่าเป็นทุกข์ที่ อยู่ตลอดก็มีชีวิตอยู่ก็ต้องเจอ สิละ พยาธิทุกข์ทุกข์เพราะโรคต่างๆนะ พยาธิทุกข์ทุกข์เพราะโรคต่างๆนะเจ็บป่วยนี่ทุกข์ได้เนาะหลวงพ่อแม่นบ่ โอ้ยบ่อยากทุกข์บ่อยากปวดหัวบ่อยาก หาลางเที่ยก็ บ่แม่นปวดแต่หัว นอนก็บ่หลับ หัวใจก็สั่นเจ็บหน้าอก <laughs> โอ้ยจะเป็นหลายโรคเนาะ นะนะเครียด ชีวิต แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่านี้บ่พ้นเด้พยาธิทุกข์ พยาธิทุกข์ทุกข์เพราะโรคต่างๆนะ เอาหอดข้อที่สี่นี่แหละเนาะพยาธิทุกข์ทุกข์เพราะโรคต่างๆนะ ก็เหลือเอาข้อที่ห้านำก็ได้ ข้อที่ห้าสันตาปทุกข์ว่าสันว่าทุกข์เกิดจากกิเลสคือโลภโกรธหลง ทุกข์อันนี้เนี่ย ทุกข์ข้อที่ห้าเนี่ย เป็นทุกข์ที่ หลุดพ้นได้ บ่ทุกข์ได้ ถ้าปฏิบัติธรรมละกิเลสได้ นี่ข้อนี้นะ ข้อนี้เป็นทุกข์ที่ บ่แม่นหลีกเลี่ยง แต่ว่าถ้าใครปฏิบัติได้เนี่ยก็จะบ่เจอทุกข์พวกนี้ นะทุกข์เพราะโลภเห็นบ่ เข้าคุกติดตารางกันนี่ชัดๆเลยทุกข์ติดคุกนะบ่ทุกข์บ่มีหรอกทุกข์เพราะโลภ โลภหลายก็คันบ่ยอมเข้าคุกก็อยู่ประเทศไทยบ่ได้ นี่มันชัดมากเลยนะทุกข์เพราะโลภทุกข์เพราะโกรธ อาตมาเบิ่งข่าว ดาราฮอลลีวูด ระดับรางวัลออสการ์ปีนี้เลยนะ อ่าอีหลีแล้วมันก็ ไอคนที่เป็นโฆษกกันนะ มีเหตุการณ์เร็วๆนี่วันอาทิตย์ที่แล้ว คนที่เป็นโฆษกน่ะเป็นเป็นดาราตลกเป็นดาราตลกแบบ ระดับเก่งที่สุดเลยล่ะก็เป็นโฆษกเวทีพร้อม ที่นี่ไปแซวเมียของพระเอกที่มันได้รางวัลออสการ์ ไปแซวแล้วหมอกะ อีหลีไปเบิ่งชีวิตเบื้องหลังของผู้หญิงคนนี้ก็น่าสงสารเพราะว่าเธอเป็นโรคผมร่วงจนเบิดหัวเลยนะ บัดทีนี้ไอ้คนโฆษกเวทีก็ไปแซว ไปแซวผู้เป็นสามีเนี่ย ซึ่งควงภรรยาไปรับรางวัลนำนี่ อดบ่ได้โมโห ย่างขึ้นไปตบทั้งเวทีเลย ตบสถานโลกอ่ะ <laughs> ตบกันซ้ำนี่นะขัดอยู่น้ำบันนอกบันหน้านี่มันมากกว่านี้แม่นบ่ แต่ตบเทียเดียวนี่ดังระดับโลกเลย ตบเทียเดียวนะ แต่ว่าพ่อเธอขึ้นพ่อไอ้หนุ่มคนเนี่ยขึ้นไปรับรางวัล อีหยังน่ะซื้อมันอีหยังนะขึ้นไปรับรางวัลมันก็ขอโทษเด้แล้วก็เว้าน้ำตาไหลน้ำพอเบื้องหลังของเขาเขาก็ก็ฮักภรรยา แต่ว่าฮัก อีหลีแล้วเนี่ย มันชัดเจนอย่างหนึ่งว่า วังหันว่าว่าทุกข์เพราะโลภมันทุกข์เพราะโกรธ ซ้ำนี่ยังแค่ตบกันซ้ำนี่นะมันก็ได้รับทุกข์ซ้ำนี่แหละแต่ถ้าโกรธหนักๆโมโหจัดๆลุกขึ้นมาขาพ่อขาแม่ตายสามีภรรยาอยู่นำกันดีๆเว้าผิดว่าผิดใจกันบ่มาก บางทีบ่ได้เว้าผิดกันมาจากเทียซ้ำผิดกันเทียเดียว ขากันตายแท่งกันตายทำลายกันตายเนี่ย ยกล่องขึ้นเบิ่งกันแล้ว ทุกข์เพราะโลภทุกข์เพราะโกรธ ทุกข์เพราะหลงหลงนี่คือบ่รู้ นะเอาเป็นว่าข้อที่ห้านี่กับเอิ้นว่าทุกข์เพราะกิเลสนี่ละ ข้อที่ห้านี่นะเพราะนั้นผู้ใดปฏิบัติธรรมลดละกิเลส ลดละกิเลสก็ จับระดับไปแต่ศีลห้านี่ละ ผู้ใดมีศีลห้าได้สะอาดบริสุทธิ์ผู้นั้นลดทุกข์ลง ระดับหนึ่ง บ่ทันลดได้หลายปานใดดอก แต่ก็ดี เห็นบ่ญาติโยมเฮาโอ้ยฝนตกมาแห้งแล้วบัดนี้ สิได้เทศต่อมือใหม่แล้วเนี่ยฝนตกมาหลายแล้ว เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวมือใหม่มาเทศต่อ นะ ก็ขอ บ่สรุปบ่สรุปเดี๋ยวเอาไว้เทศมือใหม่นะ ก็ขอขอบคุณขอเจริญธรรมญาติโยม ที่ รับชมอยู่ทาง YouTube ทุกท่านทุกคนนะ เอ่อจังใดคัน เอ่อ สนใจรับฟังก็กดติดตามไว้เนาะ ส่วนเสียงมื้อนี้เสียงฝนเป็นอย่างไรก็ขออภัยหลายๆกันแล้วกัน นะเจริญธรรมสุผู้สุคนนะ